โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะผมที่รับชมช่องของบังแจ็ค Channel นะผมคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆก็คือจะมารื้อนะผมรื้อประกอบใหม่นะผม ก็คือชุดนะผม ชุดห้าหกนะผมที่ซื้อมาจากคลิปที่แล้วนะผมที่รีวิวไปนะผมใครที่ยังไม่ได้ดูนะผมคลิปที่แล้วก็กดย้อนกลับไปดูได้นะผมที่ช่องเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารื้อรถคันนี้นะผมก็รื้อลูกเดิมออกนะผมสเต็ปเดิมแคมนะผมอ่าคันนี้ใครที่ยังเข้ามาติดตามไม่ทันนะผมอ่าก็คือรถคันนี้เป็นสเต็ปเดิมแคมนะผมแต่ว่า อันนี้ฝาที่ผมซื้อมานะผมเป็นฝาห้าหกนะ แล้วก็จะมีเสื้อลูกนะผม เสื้อลูกห้าสิบหกนะผม วันนี้ผมก็จะมาลองประกอบนะผม เซตนี้ผมก็ยังจะไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะผมก็คือเขาให้มาแบบนี้นะผมผมก็จะทากาวประกอบเลยนะผมผมจะไม่เซตอะไรอัตราส่วนอะไรเลยนะเพื่อนๆ ก็เหมือนเขาจะทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะลองใส่เข้าไปดูก่อนนะผมว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะผมอันนี้ผมก็ได้ใส่อ่า ซีลก้านวาล์วนะผมก็จะเป็นของเทียมนะผมที่แถมมากับประเก็นนะผมแล้วก็ ใส่แคมเข้าไปแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองมารื้อ ไอ้ลูกเดิมออกก่อนเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมได้รื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่นะผมอ่า ได้รื้อเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ออกมาหมดเลยนะผมทั้งลูกสูบนะเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้เลยนะผม อ่าชุดนี้ยังไม่ได้ใส่สปริงวาล์วนะเพื่อนๆเพราะว่ารออ่า ตัวนี้นะผมก็เป็นเล็บวาล์วนะผม ก็ผมก็รอเอามาใส่กับฝาใหม่นะผม เดี๋ยวเราก็ต้องใส่สปริงวาล์วก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าฝาใหม่นะผมมันมีรีเทนเนอร์มาด้วยนะเพื่อนๆ ก็เลยต้องมารอแค่ตัวกิ๊บล็อกนะผมตัวเล็บวาล์วนะ นี่นะผมก็เป็นรีเทนเนอร์นะผมแล้วก็สปริงวาล์วมาครบชุดเลยนะตัวนี้น่าจะเป็นมีเนียมนะเพื่อนๆเบาอยู่นะ เดี๋ยวถ้าเทียบกับของเดิมนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาของเดิมมาเทียบให้ดู ถ้าเทียบกับของเดิมคือน้ำหนักนะแตกต่างกันเลยนะเพื่อนๆตัวนี้โอ้โหหนักนะผมแต่ว่าตัวนี้เบาเบากิ๊บเลยนะผม ต่างกันเป็นน่าจะหนักกว่ากันเป็นเท่านึงนะผมหนักกว่ากันเป็นอีกเท่านึงเลยแต่ว่าตัวนี้เบานะเพื่อนๆ เบา นิดเดียวเลยนะไม่รู้จะทนไหมนะ เพราะว่ามันเป็นมีเนียมนะผม เดี๋ยวเรามาใส่สปริงวาล์วกันเลยเพื่อนๆโอเคครับผมเพื่อนๆก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะผม แข็งมากๆเลยเพื่อนๆก็กว่าจะใส่ครบทั้งสองข้างนะ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบยี่สิบนาทีนะผมผมนั่งทำคนเดียวอยู่นี่นะ เดี๋ยวเรานะผมมาประกอบกันเลยเพื่อนๆก็น่าจะเหลือแค่ใส่กระเดื่องกดวาล์วนะผมแล้วก็น็อตล็อกแคมนะผม เท่านี้แหละ เดี๋ยวไปเอาของเก่ามาเลยเพื่อนๆ ก็นี่นะผม ก็ตัว ไอ ก็เป็น ไอ ดี นะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ฝานี่น่าจะเป็นฝาเทียมแหละนะครับผม ดูจากลักษณะนะ มันเป็นงานหยาบๆนะครับผม แต่ว่าก็ ยิงเลเซอร์ของไฮสปีดมาอยู่เพื่อน ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะผม ว่ามันจะยังไงนะ โอ้โห แน่นมากเลย ก็ทำไมนะผม ผมไม่ไล่ลูกเดิมให้มันสุดนะผม ผมว่านะ เพราะว่าผมวิ่งวันนั้นก็ได้ร้อยสี่สิบนะครับผม ก็อยู่ที่อ่า รถแต่ละคันด้วยนะเพื่อนๆ ผมวิ่งเกือบร้อยสี่สิบนะวันนั้นก็ที่เราไปไล่แก้นะผม สเตอร์ อ่า สิบสี่ยี่สิบเก้านะครับผม ก็ผมไล่ได้อยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบห้านะวันนั้น แต่ถ้าหมอบยาวๆก็น่าจะถึงร้อยสี่สิบแหละเพื่อนๆ แต่ว่าผมว่าอ่า รอบมันขึ้นช้านะผม แล้วมันไม่ตรงกับความที่ผมอยากได้นะผม ผมก็เลยอยากทำเป็นลูกห้าสิบหกนะครับผม เพราะว่าผมก็เลื่อนใน Lazada ด้วยแหละนะผม วันนั้นผมก็ ดูใน Lazada นะผม ก็ดูไปดูมานะครับผม ก็ไปเห็นอ่าชุดนะผม ชุดลูกสูบแต่งนี่แหละนะผม แล้วก็เกิดความคิดอยากได้นะผม ก็เลยไปเลื่อนเลื่อนดูในเพจนะผม แล้วก็เห็นราคานี้นะผม ราคาเดี๋ยวผมขอกักไว้ก่อนนะผม ยังไม่บอกว่าเท่าไหร่นะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะผมก็ให้ไปศึกษาดูเองนะผมว่าราคามันเท่าไหร่นะชุดนี้นะ แต่ที่แรกนะผมไปเจอใน Lazada ก่อนนะผม แล้วก็ก็เลยคิดว่าอยากได้นะผม ก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในเพจนะผม ก็มาเจอชุดนี้แหละนะ โอเคนะผมก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะผม เดี๋ยวเรามาล็อกอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้แหละเพื่อน โอเคนะผมก็ฝาก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะผม ก็เหลือแค่น็อตเบอร์สิบตัวนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเราไปประกอบเสื้อสูบนะผม ลองลองเสื้อสูบกับแข้งดูเลยแล้วกันนะผม ว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะผม เพราะว่า ปอกนี้เป็นปอกห้าสิบเก้ามั้งเพื่อนๆก็ลูกห้าหกปอกห้าเก้านะครับผม ก็เซ็นเซอร์ไฮสปีดมาอย่างดีนะผม แต่ว่านะผมแข้งผมมาได้คว้านทีหนึ่งแล้วนะ ก็คว้านในช่องผมนี่แหละนะผม คว้านเองนะผม ก็จะทำยังไงนะผมให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะ โอเคผมก็จะใส่เข้าไปแล้วเพื่อนๆ ก็บูทผมใส่แล้วนะประเก็นก็ใส่แล้วนะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะผม แต่ว่าปอกนอกนะผม ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ นี่ก็เป็นสลักที่เขาแถมมานะ แล้วก็ใส่กิฟล็อกเพื่อนๆ ตัวนี้อย่าลืมนะผม กิฟล็อกตัวนี้นะ ถ้าใครหัดทำใหม่ๆนะผม ก็อย่าลืมเด็ดขาดเลย มีสิทธิ์เครื่องพังได้นะเพื่อนๆ ถ้าลืมใส่แค่ตัวนี้นะ เพราะว่าสลักนะผม มันจะถอยออกมานะผม ถอยออกมาแล้วมา มาชนกับ ปอกเสื้อนะผม มาชนกับอ่าผนังด้านในเสื้อนะผม มันก็จะเป็นรอย และมันก็จะเป็นอ่า คล้ายๆว่าลูกเบรกนะผม ไม่มีครีมปลายแหลมเพื่อนๆ ก็จะใส่ยากนิดนึงนะ อ่ะ โอเคผมก็เข้าแล้วนะผม ใส่เรียบร้อยนะผม กิฟล็อก ก็พยายามเลื่อนดูด้วยนะผม ว่ามันขยับได้ไหมนะ โอเคครับผม ก็ดันเข้าไปเลยนะเพื่อนๆ โอเค ติดบูทนิดนึงเพื่อนๆ โอเคครับผมก็ได้อยู่นะ ก่อนอื่นนะเพื่อนๆ ก็นี่เป็นปลาเกนนะผมที่เขาแถมมานะ อ่า เราต้องเอาไปทำให้มันเกิดความร้อนนะผม ทำให้มันขยายตัวนะ มันก็จะนิ่มลงนะผม แล้วก็กำลังอัดนะผม มันก็จะออกยากด้วยนะ ก็ผมเอาไปลนแก๊สกระป๋องนะผม ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับผม เป็นสีแบบนี้เลยเพื่อนๆ แล้วก็ให้เราทากาวนะผม ผมจะทาแค่วงในนะผม อันนอกผมก็จะไม่ทานะ ตรงขอบตรงนี้นะผม ตรงขอบพวกนี้ผมไม่ทา ผมจะทาแค่อ่า ตรงที่มัน อ่า อยู่ข้างลูกสูบมากที่สุดนะผม ก็กลัวกำลังอัดมันรั่วนะ ก็ทาประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ ใช้มือลูบเลยนะผม ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเลอะๆมือหน่อยนะเพื่อนๆ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะผม แล้วก็เอาฝาสูบนะเพื่อนๆ ก็ใส่ตามเข้าไปเลยนะ ฝาสูบที่เราใส่อ่าพวกสปริงวาล์วไว้นี่แหละนะเพื่อนๆ ส่วนมากจะติดบูทนะ อ่ะ ก็ได้อยู่เพื่อนๆ ใส่เข้าไปเลยนะผม ให้ครบทุกตัวนะ ก็มาดูกันนะเพื่อนๆว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม ก็เราซื้อครบชุดขนาดนี้นะผม มันจะวิ่งเท่าไหร่นะ เราซื้อมาทั้งชุดเลยนะครับผม ถ้าประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบนะผม ก็ถือว่าได้อยู่นะ ต่อไปนะผมก็เป็นน็อตตัวนี้นะผมเบอร์แปดนะ ใส่เข้าไปเลยเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งผมไปไหนเนี่ย โอเคครับผมก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็ใส่เข้าไปเลยเพื่อนๆ ขันให้ตึงมือเลยนะ โอเคครับผม อ่ะ ต่อไปน็อตแคมนะผม ใส่เข้าไปเลย ก็ถ้าเพื่อนๆนะผมสงสัยตรงไหนนะผมก็สามารถเม้นสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็ผมก็จะไล่ตอบเกือบทุกคนเลยนะผม ก็เป็นไปได้น่าจะตอบทุกคนนะผม แต่ว่ามีบางคนนะผม มันก็หลุดก็หล่นไปได้นะผม บางคนผมก็อาจไม่ได้ตอบนะ แล้วก็อย่าลืมนะผม ตัวนี้นะผม ใส่ก่อนอ่า ใส่ก่อนเฟืองเราลิ้นนะผม เพราะว่าถ้าเราใส่เฟืองแล้วมันก็จะใส่ไม่ได้นะครับผม เล็งให้ตรงนะผม แล้วก็ใส่เข้าไปทีเดียวเลยเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้จะใส่ยากอยู่นะ แต่ถ้าใครใส่ประจำนะผม มันก็จะชินอยู่ แล้วก็ต่อไปก็น่าจะเป็นเฟืองแล้วนะเพื่อนๆ ขันย้ำดูอีกทีนะครับผม ว่ามันแน่นหรือเปล่านะ ต่อไปก็เป็นเฟืองเราลิ้นเลยนะผม ใส่เข้าไปเลยนะ ก็ดูมาร์คให้ตรงนะเพื่อนๆ แต่อันนี้ผมทำบ่อยนะผม ยึดน็อตตัวนี้ให้แน่นเลยเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมนะผม ปิดน็อตเบอร์สิบตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็หมุนดูนะเพื่อนๆว่าชนอะไรหรือเปล่านะผม ก่อนที่เราจะไปตั้งวาล์วนะผม ก็หมุนมาร์คให้ตรงก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะผมก็ ตั้งวาล์วเลยเพื่อนๆ ตอนนี้นะผม ผมจะลองตั้งไปที่อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสาม ดูนะเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละนะผม ก็เพราะว่าเขาไม่ได้บอกมานะผมว่าให้ตั้งวาล์วเท่าไหร่นะ แต่ส่วนมากก็จะตั้งประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะผม แล้วก็มีตัวจับนะผม แล้วก็ใช้เป็นเบอร์เก้า อยู่ไหนล่ะ นี่นะเพื่อน โอเคนะผม ก็ประมาณนี้แหละเพื่อน ฟิตๆดีนะผม แล้วก็มาตั้งไอเสียกันนะผม โอเคนะผม แล้วก็แล้วเราก็หมุนนะผม เราก็หมุนเช็คดูว่าชนอะไรไหมนะเพื่อน แบบนี้ไม่ชนนะผม ถ้าชนมันจะดังคล้ายๆว่าสปริงนั่งนะผม มันก็จะดังแต๊บแต๊บแต๊บนะผม หรือถ้าเราใส่ mark ไม่ตรงนะผม มันก็จะดังนะ บางทีถ้ามันชนนะผม มันก็จะหมุนไม่ไปเลยนะ ก็ให้เราค่อยๆนะผม ค่อยๆหมุนนะ บางทีมัน ไม่ตรงนะผม แล้วเราไปฝืนหมุนนะผม มันก็จะทำให้วาล์วคดได้นะเพื่อนๆ โอเคนะผม ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ก็ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับผม นี่เลยนะผม อะไรเก่านะ ก็มันต้อง run-in ก่อนนะเพื่อนๆ อ่า ที่หน้าเพจเขาบอกนะผม ก็น่าจะต้อง run-in สัก อ่า สตาร์ททิ้งไว้สักหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะผม อ่า ประมาณผมจะสตาร์ทไว้สักประมาณ อ่า สองชั่วโมงนะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้นะผม คลัตช์ คลัตช์มันก็เริ่มมีปัญหานะ ผมก็ไปลองขี่มาแล้วแหละนะเพื่อนๆ อ่า คลัตช์อยู่ไหน คลัตช์อยู่ด้านนี้เพื่อนๆ คลัตช์มีปัญหานะผม ก็คือ อ่า เวลาเราเหยียบนะผม มันเป็นตั้งแต่ตอนที่ผมทำเดิมแรกๆแล้วนะครับผม ก็ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะผม คลัตช์นะผม มันเป็น อ่า คล้ายๆแบบว่า พอเราเหยียบไปนะผม มันไม่มีคลัตช์นะผม แบบว่าเราเหยียบคลัตช์ปกตินะ มันไม่มีคลัตช์นะผม อ่า ตัวนี้เป็นคลัตช์ร้อยยี่สิบห้านะผม แล้วก็ อ่า ใส่ อ่า แผ่นสปาร์คหนึ่งสามห้า แล้วก็สปริงแต่งนะผม ก็เวลาเราเหยียบไปนะผม มันก็จะมีคลัตช์นิดนึงนะผม แต่ว่าคลัตช์ไม่ได้หมดนะ ผมลองเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ก็เป็นเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาแก้คลัตช์นี่แหละเพื่อนๆ ก็ติดปัญหาอยู่ที่คลัตช์อย่างเดียวนะตอนนี้ ก็เครื่องมันก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะผม เหยียบเป็นคลัตช์แล้วมันไม่เป็นคลัตช์เพื่อนๆ เวลาเราเหยียบคลัตช์มันไม่เป็นคลัตช์นะ ก็คอคอลีดนะผม ผมใช้เป็นคอลีดเดิมก่อนนะครับผม ก็ใช้ในการ run-in ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเราจะวิ่งเราค่อยไปซื้อ เอาเป็นคอลีดมีเนียมนะผม มาใส่แทนละกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมอ่าใส่ run-in ก่อนละกันเพื่อนๆ ก็เสียงก็ใช้ได้อยู่นะ มีคนถามนะผม เดี๋ยวมีคนสงสัยนะ ว่าหัวฉีดเบอร์อะไรนะผม ผมใช้เป็นของคลิกร้อยยี่สิบห้านะผม หรือว่าถ้าผมจะใช้เดิมก็ได้นะ หัวฉีดเดิมก็ได้นะผม เพราะว่าของผมมันมีกล่องนะผม เป็นกล่องอ่า อยู่ใต้เบาะนะผม อ่า มาด้านนี้แล้วกันเพื่อนๆ ก็เป็นกล่องของค่ายนี้นะผม อะไรเนี่ย นี่นะผม จี แอล พี นะผม อ่า มันจะปรับได้นะผม มันจะปรับจูนได้นะ ถ้าเราอยากได้หนานะผม แล้วก็จูน แล้วก็เอาไขควงนะผม หมุน อ่า อยู่ในตัวนี้แหละนะผม แล้วก็หมุนเอานะผม ถ้าเราอยากได้บางนะผมเราก็หมุนกลับมานะ ก็จะประมาณนี้นะผมเป็นกล่องอ่ายกหัวฉีดนะผม อ่ะเขาขายอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยนะผมแต่ก่อนนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะขายเท่าไหร่นะผม หัวฉีดนะผมผมจะใช้เบอร์อะไรก็ได้นะผมหรือว่า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อกล่องนะผม ก็ไปซื้อเบอร์หัวฉีดมาเลือกกันหลายๆเบอร์ก็ได้นะผม ผมชอบแบบนี้นะผมประหยัดดีนะ เราไม่ต้องไปซื้อหัวฉีดหลายๆนะผมเราใช้กล่องใบเดียวนะผมจะจูนหนาก็ได้จูนบางก็ได้นะ แต่ว่าขั้นตอนจูนมันจะยากนิดนึงเพื่อนๆ เราต้องจูนแล้วไปขี่ดูนะผม ไม่มีอ่าคอมพิวเตอร์เสียบอะไรนะเราก็ไขควงหมุนเลยนะผม คอกรองเดี๋ยวคลิปหน้านะผมถ้าเราจะเอาไปวิ่งจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะผมเป็นน่ะ ไม่ใช่คอกรองดิคอลีดนะผม คอลีดนะส่วนคอกรองอยู่นั่นนะผม ยังไม่ได้ใส่เลยนะผม ผมจะสตาร์ททิ้งไว้สักประมาณสามชั่วโมงแล้วกันเพื่อนๆ run-in ไปก่อนนะ เหมือนตามที่หน้าเพจเขาบอกนะผม อันนี้ก็เป็นคอยส้มนะผมไม่รู้ว่าใส่ทำไม ไม่เพิ่มอะไรเลยนะเพื่อนๆก็ใส่ไปงั้นแหละนะผมของเหลือ แล้วแล้วผมก็จะเก็บพวกนี้แหละนะผมก็ ถ้าใครนะผมดูคลิปนี้จนถึงขั้นตอนนี้นะผมก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะผมแล้วก็ อ่ากดติดตามช่องของผมไว้ก็ได้นะเผื่อผมลงคลิปวันหน้านะผมก็จะได้กดเข้ามาดูกันนะครับผม อ่า ก็คลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าครับ